สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Arknights นะครับ เช่นเคยนะครับ พี่ก๊อฟได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay นะครับ เป็นบริการรับเติมเงินนะครับ ก็ได้ทั้งเกมมือถือ แล้วก็เกม พี ซี บางเกมที่ฮิตๆเนี่ยก็รับเติมเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้ว่ารับเติมเกมไหนลองติดต่อไปแล้วกันนะครับ ก็จะเซฟเงินน้องได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเกมที่พี่ทำในช่องเนี่ยทาง PowerPay รับเติมทุกเกมนะครับ วันนี้ก็เป็นไกด์ของวันสุดท้ายนะครับ เป็นดันประจำวันวันสุดท้าย แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรม ซี ซี ครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็จะจากไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะยินดียินร้ายดีนะ อืม ก็คงจะดีเหมือนกันนะ เห <laughs> นื่อยมาแล้วนะครับ สองอาทิตย์ <laughs> คลิปนี้เป็นไกด์ของดันวันสุดท้ายนะครับ จำดันที่โหดๆได้ไหมครับ โดรนเยอะๆอ่ะ วุ่นวายวุ่นวายอ่ะ ก็อีกรอบนะครับ วันนี้ แต่วันนี้มีนำเสนอ สอง วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกเนี่ยจะใช้ Exia นะครับ แต่อีกวิธีหนึ่งก็ใช้ป๋า SilverAsh นะครับ มันมีตัวจำเพาะอยู่หลายตัวเหมือนกันน่ะ พี่รู้สึกว่าวันนี้ควรจะทำให้หลายๆแบบนะครับ ส่วนเรื่องไกด์ของดันหลักนะครับ พี่ไม่ได้ทำเลยนะครับ จำได้ว่าเคยเล่นไลฟ์ประมาณวันแรกหรือวันที่สองนี่แหละ ไม่ได้ทำให้นะครับ ดังนั้นพี่ขอแนะนำช่อง KyoStinV นะครับจริงๆอ่ะรู้กันอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นเบอร์หนึ่งของการทำไกด์นะครับ ซึ่งความรับผิดชอบเขาดีมาก เขาจะทำทุกด่านเลย แล้วเขาจะทำเป็นทีม low cost เผื่อน้องๆบางคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้จักช่องนี้นะครับ ปกติพี่จะไม่ได้ไปดูช่องเขานะครับ พี่จะถือว่าแยกกันเล่นน่ะ ถ้าสมมุติว่าพี่ไปดูเขาอ่ะ พี่อาจจะได้อิทธิพลในการทำไกด์พี่แล้วทำให้วิธีของพี่เหมือนของเขาก็ได้ ถ้าอะไรเหมือนของเขาพี่จะไม่ทำ เพราะว่าน้องๆน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะว่าบางทีเขามาเร็วกว่าพี่เยอะนะครับ แล้วเขาเป็นเบอร์หลักพี่อ่ะเป็นเบอร์รองท้ายๆเลย <laughs> แต่เข้าใจว่าเป็นช่องไทยไง เราก็อธิบายได้ในบางจุดที่เป็นภาษาไทย เผื่อน้องๆที่ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไม่จริงหรอกเด็กสมัยนี้ฟังภาษาอังกฤษเก่งกว่าพี่ <laughs> ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับ ยกเครดิตให้คุณเคียวหมดเลยนะครับ เพราะว่าพี่จริงๆก็ยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำ เหลือ challenge อยู่บางอัน จำได้ว่าเล่นในไลฟ์ถึงเท่าไหนก็ถึงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เล่นต่อเลย เอาจริงๆอะไม่ชอบด่านนี้มันวุ่นวาย มันแบบต้องมาโฟกัสจุดนี้จุดนู้นจุดนั้น ถ้าทำ low นะ มันจะโฟกัสหลายจุดมาก แต่ถ้ามีไอ้ตัวโหดๆอย่างมัดล็อกกับเซอร์เทอร์ปุ๊บเนี่ยมันสบายไง <laughs> ก็ถึงผ่านมาได้อะถ้าไม่มีที่คงจะปวดหัวเหมือนกันอะ ไม่รู้แล้วโยนงานให้คุณเคียว <laughs> จริงๆถ้าเรามีอีกช่องนึงอยู่อ่ะ พี่ก็จะโยนงานได้เหอะ ขอบทหน่อยอ่ะ พี่ยังไม่ไหวจริงๆ ขอยอมแพ้นะ <laughs> มาดูไกด์กันวันนี้ดีกว่านะครับ นี่คือ tag ทั้งหมดที่เล่นวันนี้นะครับ ซึ่งเอา tag บังคับไปด้วย tag บังคับนี่โคตรเวรตะไลเลยนะครับ โอ้โห ขอโทษนะอาจเฮ้ยเวรตะไลเป็นคำหยาบไหมไม่รู้เหมือนกันนะ หยาบดิ มันมีคำว่าเวรอยู่อ่ะ อันนี้คุยกับตัวเองอยู่นะ <laughs> เอาละ ไอตัวโดรนเนี่ย มันชื่อว่า Art Master เอ วัน นะครับ แล้วก็ Art Master เอ ทู <laughs> ชื่อมันเท่เนาะ มันจะโจมตีแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช พี เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack Speed นะครับ เพิ่มอีก สิบห้า หน่วย ทั้งยิงเร็ว ยิงแรง ยิงเป็น Art ด้วย เลือดก็เยอะอีกต่างหากนะครับ แล้วจะเอา tag ที่มัน เร็วขึ้นด้วยนะ คือ Move เร็วขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง แหม ถ้าไม่ใช้ตัว หก ดาวจะผ่านไง จริงมันก็ยังไม่หมดนะ มันมี tag ที่ห้ามเอาโดรน jammer ไปด้วยนะครับ โดรน jammer ก็จะไปลด skill ของไอ้พวกโดรนพวกนั้นน่ะ วันนี้เอาไปไม่ได้นะครับถึงถ้าเอาไปได้พี่ว่าเราก็ไม่มีค่า ดี พี พอจะไล่มันเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่เอา tag ที่ ดี พี generate เนี่ย ช้าไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เราต้องเอา Vanguard ไปเยอะหน่อย เพราะว่าผลิตค่า ดี พี ได้ช้านะครับ วุ่นวายไปหมด จริงๆมันมี Attack เราลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ วันนี้ทั้งสองวิธีนะครับ พี่ใช้ tag เหมือนกันนะครับ ลองดู status ของโดรนหน่อยแล้วกันนะครับ เราก็ไม่เคยได้โฟกัสมันนะครับ วันนี้มันโหดเป็นพิเศษเนี่ย ลองดูแล้วกันว่ามันเท่าไหนนะครับ นี่เป็น status ของตัว เอ ทู นะครับ ตัวบอส มันก็จะ Attack หกร้อย โจมตีเป็น Art นะครับ Defense มันแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่านั้นเอง วันนี้มันแพ้กายภาพนะครับ ดังนั้น sniper ก็ยิงเข้าแหละ ก็คืออันนี้มันจะเป็นเหยื่อของ sniper อยู่แล้วนะครับ แล้วมันกันเวทมหาศาลเลยนะ หกสิบห้า นะครับ โจมตีต่อครั้ง สามจุดห้า วินาทีนะครับ ระยะ สาม ช่อง โอเคนะครับ เราดูกันแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กจะ Attack สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองนะครับ แต่มันตีเร็วกว่านะ ตี สองจุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ Defense หนึ่งร้อย Resist เท่ากันนะครับ หกสิบห้า ก็ระยะ หนึ่งจุดแปด ด้วย ระยะของพวกตัวเล็กจะสั้นนะครับ นี่เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ นำทัพโดย Exia นะครับ Exia เอส สาม เอ็ม สาม Level สี่สิบ อี สอง นะครับ แล้วตัวจำเพาะที่ค่อนข้างจะจำเป็นและสำคัญนะครับ ก็จะมี Scavenger เป็น Vanguard ที่คล้ายกับเคอเรียนะ แต่ว่ามันโจมตีแรงกว่าไปเป็นร้อยเลยนะครับ ดังนั้นมันจะเคลียร์ศัตรูได้ทัน ถ้าเอาเคอเรียไปนะครับ ถ้า อี หนึ่ง อะนะ ไม่ทัน แต่ถ้าใครเป็นเคอเรีย อี สอง น่าจะทันอยู่นะ แล้วก็ฮิวหมู่เนี่ย พี่ใช้ต่ำกว่าทิวลอปซิสไม่ได้เลยนะครับ ตาย พอใช้ทิวลอปซิสปุ๊บรอด มันคงหมายความว่าฮิวหมู่ที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยจะต้องเลือดระดับหนึ่งแล้วก็สามารถฮิวเร็วระดับหนึ่งนะครับ พี่ใช้ Performer มาก่อน อี หนึ่ง เนี่ยไม่รอด แต่ถ้าเป็น ทิวลอปซิส อี สอง รอดนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ สตาร์ทมานะครับ วาง Exia โดยทันทีนะครับ แล้วก็ตีลงมาข้างล่าง แล้วเราเอา Scavenger เนี่ยลงตำแหน่งนี้ตีข้างบนนะครับ แล้วก็จะได้ buff มาจาก Exia ด้วย ทำให้เราสามารถเคลียร์ศัตรูได้ทัน ก่อนนี้พี่ลองใช้เคอเรียดูไม่ทันนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้องแฟรงตำแหน่งนี้นะครับก็เริ่มแรกเราจะตั้งเกมหน่อยเพราะว่า ดี พี ขึ้นช้านะครับ ตรงกลางนะครับวางฮิวหมูลงไปฮิวทางขวานะครับ ทีนี้เรามาตั้งเกมด้านหลังนะครับลงน้องโปปุก้าลงไปนะครับตีขึ้นข้างบนแล้วก็เอา damage ไปเสริมอีกหนึ่งตัวนะครับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับ damage นะตรงนี้เป็น sniper ที่ยิงสองตัวนะครับก็คือเวอร์มิล เอ็กเซียเมื่อกี้คือยิงลงข้างล่างนะครับดังนั้นมันไม่มี sniper ที่จะยิงโดรนได้ก่อนเนี่ยเราก็เสริม sniper ยิงโดรนอีกสองตัวนะครับพี่ใช้น้องครูซด้านบนตีไปทางขวานะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยใช้เมเทโอตีไปทางขวานะครับ pattern ในการวางนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการดึง damage มาจากตัว heal ตรงกลางเราด้วยคือตัวหลังสุดพอโดรนเห็นโดรนจะยิงก่อนไงคือถ้าวางต่างกันพี่ว่าผลก็น่าจะออกมาต่างกันนะแล้วเราเสริม heal เดี่ยวนะครับไปไว้ให้ทีมด้านหลังหนึ่งตัวนะครับในที่พี่เป็นซัตสึโระนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่เราจะเปลี่ยนตัว Vanguard นะครับกลายเป็น Defender นะครับพี่ก็เอา Scavenger ออกไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกัมมี่แล้วเอาน้องแฟรงออกนะครับเปลี่ยนเป็น สปอต การกด skill ของสปอตนี่สำคัญมากนะครับ <laughs> ในช่วงท้าย ดูด้วย จุดสำคัญแรกของวิธีนี้โผล่มาแล้วนะครับน้องสังเกตว่าข้างบนจะมีตัวนักเวทมาที่เลนด้านหลังนะครับตอนนี้ให้กด skill ของน้องโปปุก้าเลยเดี๋ยวมันจะเคลียร์ไม่ทันนะครับ จุดสำคัญที่สองนะครับก็จะมีตัวโผล่มาแล้วอีกตัวหนึ่งด้านหลังนะครับให้กด skill ของเวอร์มิลได้เลยเมื่อกด skill แล้วเนี่ยเวอร์มิลจะตีได้สองเป้าหมายนะครับ ก็จะทำให้เคลียร์ได้ทันแต่ว่าด่านนี้หลุดได้สองตัวนะครับคือถ้าน้องจะหลุดตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่หนากว่าแรงกว่า มันก็ไม่หลุดอ่ะ <laughs> จุดสำคัญที่สามนะครับอันนี้คือทับหน้านะครับพวกโดรนมากันแล้วนะอันนี้คือโดรนเซตสุดท้ายนะครับให้กด skill heal ทั้งหมดที่มีเนี่ยนะกดฮิลล็อบซิสกดสปอตนะครับอันนี้ก็จะได้ heal มาจากกัมมี่ด้วยนะครับก็คือแข่งกัน heal นะครับกับแข่งกันยิงนะครับถ้ามันยิงแรงกว่าเราก็ไม่รอดนะครับแต่ว่าของพี่เนี่ยพอดีนะครับด้านหลังกด skill ของซัสซูโร่ด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกน้องโปปุก้าก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะนักเวทออกมาสองตัวมันก็ดุร้ายเหมือนกันนะครับ เมื่อเหลือนักเวทตัวสุดท้ายนะครับจะเล่นอะไรก็เล่นละนะครับก็ปล่อยมันไปกระทืบมันไปนะครับ วิธีแรกจบไปนะครับ ไปดูวิธีที่สองกันป่าซิลเวอร์แอดนะครับ วิธีป่าซิลเวอร์แอดนี่เล่นยากกว่าวิธีนี้อีกนะ ทีมจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็พี่ลองเล่นแล้ว <laughs> มันมีจุดที่หลุดเละๆด้วยนะครับ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้ คือตำแหน่งของน้องเมย์เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันควรจะเป็น sniper ที่อึดและแข็งแรงทนทานกว่านี้นะ ส่วนป๋าซิลเวอร์แอดนะครับ ขอเป็น เอส สาม เอ็ม สาม เอ้ยต่ำกว่านั้นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น เอส สาม เอ็ม สาม ก็ได้ เพราะว่าเวลาเหลือเฟือนะครับ ตัวจำเพาะของทีมนี้นะครับ ก็มีน้องจูน่านะครับ ก็จะเป็น Defender เมื่อกด skill สามารถโจมตีเป็น arc แบบหมู่ได้ ก็จะสามารถเคลียร์ศัตรูด้านหลังได้แบบสบายๆเลยนะครับ เล่นแบบน้องโปปุก้าทีมเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้กองหลังอ่ะมันจะได้ฮิวบางเบามาก มันจะอยู่ไม่ได้นะครับ พอเป็นจูน่าปุ๊บมันอยู่ได้นะครับ ตัวจำเพาะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือน้องเมอร์นะครับ น้องเมอร์เนี่ยจะไปฮิวช่วยในตำแหน่งข้างหน้า ซึ่งสุดท้ายแล้วป๋าต้องลงศึกไงแล้วเมื่อกด skill ของน้องเมอร์จะสามารถฮิวได้สองเป้าหมาย ซึ่งมันฮิวได้ทัน มันฮิวได้แรงกว่าพวกฮิวหมู่นะครับ ดังนั้นตัวจำเพาะวันนี้มีสองตัวละครนะครับ ก็คือจูน่ากับน้องเมอร์ฮิวเดี่ยวสี่ดาวนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สตาร์ทมาวางน้องเมอร์ทัลนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เมอร์ทัลก็จะช่วยผลิตค่า ดี พี ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ใช้ vanguard เดิมๆของเราก็คือเคอเรียนะครับ เคอเรียก็จะสองบล็อก defense เยอะหน่อยแต่ตีเบานะครับ เมื่อผลิตค่า ดี พี ได้ถึงแล้วนะครับป๋าซิลเวอร์แอดลงได้เลยตรงนี้นะครับ วันนี้ป๋าเราจะลงสองรอบนะครับ แล้วก็เมื่อป๋ากด skill ได้กดเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเคลียร์โดรนได้เสร็จแล้วก็ลื้อป๋าออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผลิตศึกในช่วงท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงฮิวหมูนะครับ ฮิวหมูเนี่ยอย่าหลงทิศนะครับ อันนี้ต้องฮิวไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ฮิวไปให้กองหลังนะครับ แล้วก็ฮิวเดี่ยวของเราเนี่ยลงตรงนี้แล้วฮิวไปทางขวานะครับ กองหน้าได้ฮิวเดี่ยว กองหลังได้ฮิวหมูนะครับ แต่ว่ากองหน้าเนี่ยก็จะได้ฮิวหมูไปด้วยนิดนึงนะครับ ครึ่งหนึ่งทับด้านหลังนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เวอร์มิลเป็น damage นะครับ แล้วก็ใช้จูน่านะครับ อันนี้เป็น defense แทนน้องโปโปก้าจากวิธีเมื่อกี้นะครับ เสริม sniper ยิงโดรนลงไปอีกตัวนะครับ เป็นเมเดโอยิงขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เอาสปอตไปแทนตำแหน่งของป๋าซูเปอร์แอดเมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนเอาเมอร์ทัลออกนะครับ แล้วก็ลงน้องโปปุก้าไปแทน แล้วก็จุดนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า damage โดนค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ ให้กด skill heal ของน้องเมอร์ก่อนเลยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่ลงน้องเมย์ลงไป แต่ว่าน้องเมย์เนี่ยมันจะไม่ได้ heal นะ ซึ่งในช่วงท้ายถ้ามีโดรนหลุดไปน้องเมย์จะตายด้วยไม่สวยเท่าไหร่นะ พี่ว่าน่าจะเป็น เอาไปใส่ข้างเมเทโอจะดีกว่าไหมนะอืมแล้วก็ยิงไปข้างหลังอ่ะ น้องๆก็ลองดูนะครับตำแหน่งของน้องเมย์พี่ว่าอยู่หลังเมเทโอน่าจะดีกว่านะครับ ให้ทำการเปลี่ยนเอาเคอเรียออกนะครับลงป๋าซิลเวอร์แอดไปแทนแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งกด skill นะครับป๋าซิลเวอร์แอดจะไปกด skill ช่วง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะครับโดรนชุดสุดท้ายอันนี้มันเป็นโดรนชุดที่ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยกด skill heal ของสปอตด้วยนะครับ heal เลี้ยงไปก่อนนะฮะตอนนี้อยู่รอดไปได้ ตอนนี้ด้านหลังเหนื่อยนิดนึงนะครับตัวเวทออกมาแล้วกด skill ของจูน่าแล้วก็ skill ของเวอร์มิลได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยน้องเมย์สังเกต ทั้งหลุดทั้งตายเละเทะนะครับพี่ว่าไม่สวยเลย เอาละนี่คือเผด็จศึกแล้วนะครับช่วงตัวที่ห้าสิบเอ็ดนะครับกด skill ของป๋าซิว่าแอดได้เลยสังเกตว่าฝั่งตรงนู้นเนี่ยโดรนมันมาครบแล้วนะครับเมื่อกด skill ครั้งนี้ปุ๊บ สบายหายห่วงแต่ ยื้อให้ได้นะครับมี skill heal กด skill heal นะครับกดทุกอย่างที่มีนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมันยังรีอยู่แป๊บนึงแล้วก็สปอตตายนะครับแล้วก็เอาน้องเมอร์ทัลนะครับไปรับ damage แทนป๋านิดหนึ่งไม่งั้นถ้าป๋าตายนี่จบนะครับแพ้เลย ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับก็จะเหลือนักเวทตัวสุดท้ายก็ค่อยๆตีไปนะครับก็ถือว่าผ่านแล้วเคลียร์แล้วนะครับเพราะว่าฮิวทันนะครับแต่ว่า damage เราแค่ช้าไปนิดนึงเท่านั้นเอง วันนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรม ซี ซี นะครับอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็อย่าลืมเก็บให้ครบนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือร้านค้าร้านค้าจะมีอยู่สองส่วนส่วนด้านบนเนี่ยมันจะสามารถซื้อเมื่อไหร่ก็ได้แต่ด้านล่างเนี่ยเมื่อจบกิจกรรมไปร้านจะหายไปนะครับจะเป็นพวกวัตถุดิบไอ้วัตถุดิบใหญ่ๆด้านบนเนี่ยก็ควรจะซื้อนะครับแต่ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าร้านถาวรด้านบนมันจะมีแต่ของแพง skin สามร้อยนี่ซื้อเหอะนะครับแล้วก็ไอของเอาไปทำ potential พวกหกดาวเนี่ยต้องซื้อทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับก็คือ สองพัน ลองตัดสินใจดูดีๆแล้วกันถ้าแต้มถึง สองพัน ก็ควรจะซื้อนะครับเอาไปอัพเซอร์เทอร์ก็ได้นะครับ เรื่องร้านนะครับหนึ่งเรื่องเรื่องที่สองนะครับป้ายนะครับ achievement ต่างๆนะครับก็ ใครยังไม่ครบวันนี้เนี่ยก็เก็บให้ครบนะครับเพราะว่ากิจกรรมจะไปแล้วนะครับอย่างยืมเพื่อนห้าตัวอย่าลืมนะครับแล้วก็ challenge ของด่านหลักทั้งแปดอันเนี่ยรวมถึงลิกสิบหกตอนนี้ทำแค่ลิกสิบหกนะครับสำหรับวันนี้ก็จะ ได้ป้ายแล้วนะครับ ก็ทำป้ายครบนะครับก็เพื่อเป็นเกียรติแต่ตัวเองนะครับจะได้แบบภาคภูมิใจว่าเคยผ่านกิจกรรม ซี ซี ครั้งที่สามมาได้ป้ายด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับขอให้น้องทุกคนโชคดีกับกิจกรรมนี้นะครับขอให้น้องทุกคนนะครับสนุกกับเกม Arknights ขอโทษด้วยนะครับที่ทำได้ไม่สมบูรณ์นะครับเอาไว้กิจกรรมหน้านะเดี๋ยวพี่จะไปไถ่บาปให้น้องๆนะทำเนื้อเรื่องให้หลายๆตอนแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็ขอตัวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ก็ลาแล้วครับสวัสดีครับ